หนึ่งดอกเดียวล่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูเป็นช่อให้มันดูสวยงามนะคะ เดี๋ยวครูจะหาช่อให้นะคะ ช่อแบบนี้ใช้ได้ไหมคะ
ไม่
แล้วถ้าช่อแบบนี้ล่ะ
ได้
สวยอยู่นะคะ แต่ว่าดอกมันน้อยหน่อยนะคะ ดอกมันน้อยหน่อย ถ้าเราเลือกดีกว่านี้ก็คือช่อที่ดอกเยอะๆอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่เราชอบเลยค่ะนะคะ ว่าเราชอบแบบกี่ดอกนะคะ มันก็เลือกดอกที่มันอวบๆสวยๆแบบนี้นะคะ ในการทำเชื้อหนึ่งคือเขี่ยง่าย นะคะ มันจะเขี่ยเชื้อได้ง่ายนะคะ แล้วสองคือดอกที่เราได้ก็จะได้แบบนี้ด้วยเลยนะคะ อย่างที่บอกถ้าดอกฟาร์มอื่นสวยกว่าเราอย่าไปยอมค่ะ เราก็เอาของเขามาเป็นของเราโดยการเอาดอกเขามาตัดเชื้อไว้เป็นของเราได้เลยนะคะ เราก็จะได้ดอกฟาร์มเหมือนของเขาเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นดอกเห็ดที่สวยที่สุดในตลาดนะคะ อันนี้คือดอกเห็ดอะไรคะเรียนแล้ว ภูฐานนะคะ ตัวนี้เป็นดอกเห็ดภูฐานนะคะ เดี๋ยวครูหาดอกเห็ดอื่นๆให้ดูด้วย มีไหมวะ เนี่ยช่ออย่างเงี้ยสวยนะคะ แต่ว่าดอกมันไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากช่วงนี้แดดจัดแดดแรงนะคะ ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ยดอกจะหน้าดำกว่านี้นะคะ
พูดถึงครูถ้าหากว่าเราไปซื้อจากตลาดที่เรามาทำได้
มันจะฉ่ำนะคะส่วนใหญ่ไม่ค่อยดี ใช่ ถ้าเป็นดอกใหม่ๆในฟาร์มเขาอะค่ะ หรือไปซื้อหน้าฟาร์มเขาอะไรเงี้ย จะดอกสวยกว่า
ไม่ใช่แบบได้จากตลาด
ฉ่ำๆค่ะมันจะฉ่ำๆใช้ได้แต่ว่ามันไม่ค่อยสวยเท่านั้นเองค่ะ นี่นะคะ ช่อเยอะขนาดนี้เลยนะคะ อันนี้ก็น่ากินกว่าเนาะดูเยอะได้จำนวนเยอะกว่านะคะ มีแต่นางฟ้าภูฐานเลยอ่ะ จะหาดอกอื่นให้ดูก็ไม่ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวค่ะ เขาให้เห็ดเดียวเหรอ น้ามีเห็ดโคนญี่ปุ่นไหมลูก เห็ดอื่นมีไหม ไม่ได้มาเลยเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูเอาไปทำต้มยำเย็นนี้ เดี๋ยวครูไปเอาที่ฟาร์มเห็ด เดี๋ยวเย็นนี้เรามีต้มยำนะคะ ก็จะประมาณนี้เลือกดอกขนาดเล็กไม่เลือกดอกแก่ ดอกแก่แบบนี้ไม่ควรเลือก เพราะว่าเลือกไปปุ๊บนะมันจะทำให้เอนไซม์ข้างในอะค่ะมันเริ่มย่อยตัวเองแล้ว มันทำให้ไม่เติบโตทางเส้นใยแล้วนะคะ ก็ให้เลือกดอกเล็ก ๆ แบบนี้เอานะคะ เล็กเกินไปก็ไม่ดีแบบนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าโตไปมันจะสมบูรณ์เปล่านะคะเพราะฉะนั้นก็เลือกแบบดอกสมบูรณ์เพศไปนะคะ อันนี้มีใครสงสัยไหมคะในการเลือกดอกเห็ดไม่อ่อนแล้วก็ไม่แก่เกินไปนะคะ เราก็เลือกช่อที่มีช่อหน่อยไม่เอาดอกเดียว เวลาเราใช้เนี่ยเราจะใช้เข็มนะคะเขี่ยออกหนึ่งชั้นก่อน แล้วก็ขูดเอาเส้นใยด้านในนะคะ แล้วก็เอามาใช้นะเดี๋ยวเวลาเราตัดทำเห็ดอะค่ะเราจะรู้ว่ามันมีหลายชั้นนะคะอันนี้ตัดให้ดูก่อนก็ได้ เนี่ยนะคะ เวลาลอกออกอะค่ะ มันจะมีเนื้อเยื่อด้านในนะคะ เราสามารถขูดเนื้อเยื่อด้านในไปใช้ได้นะคะ หรือเราจะสามารถใช้ตรงนี้ก็ได้ นะคะ ให้ใช้คัตเตอร์หั่น และเอาเนื้อเยื่อด้านในของตัวกระปุกเนี้ยค่ะ ไปใช้ได้เหมือนกัน นะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของการเห็ดหูหนูเราไปทำเชื้อ มีใครสงสัย อะไรนะคะ
ต้องแช่น้ำก่อนไหม
ไม่ค่ะไม่ ส่วนใหญ่จะใช้เห็ดหูหนูสดนะคะ เห็ดหูหนูแช่น้ำไม่ค่อยเหมาะนะคะ เพราะมันจะติดเชื้อง่ายเพราะว่าน้ำส่วนใหญ่มันจะพามาเชื้อโรคมาด้วย อันนี้โอเคไหมคะมีใครมีคำถามไหมคะแล้วเมื่อไหร่จะใช้ก็ค่อยเอามาแช่น้ำมันจะคล้ายๆเดิมเลยค่ะแทบไม่ต่างจากของที่เก็บมาใหม่เลยเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีของเสียค่ะ นะคะเก็บมาขายไม่หมดเราก็ทยอยแช่น้ำขายเอาได้เลย นะคะ
ไม่ต้องผสมอะไรเลยใช่ไหมคะแช่แห้ง
แช่แห้งๆได้เลยตากให้แห้งตากให้แห้งแล้วก็เก็บให้ดีค่ะเสร็จแล้วจะใช้เมื่อไหร่แช่น้ำแนะนำเป็นน้ำเย็นหน่อยนะคะเพราะว่าเนื่องจากทำให้มันไม่เหม็นถ้าเราแช่น้ำปกติบางทีมันมีกลิ่นเหม็นเนาะเหมือนบูดบูดเน่าๆอะค่ะก็แช่น้ำเย็นซะหน่อย นะคะมีใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะตัดออกมาเสร็จแล้วมันจะมีเมือกเมือกอยู่ถ้าไม่ชัดเดี๋ยวครูจะฉีกออกมาให้ดูเยอะๆเยอะๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมีเมือกข้างในอีกหนึ่งชั้นนะคะมันจะมี3ชั้นนะคะตัวดอกมันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตัดฉีกเยอะจนมันขาดแล้วเนี่ย ประมาณนี้นะคะมันก็จะมีเมือกเมือกข้างในอยู่นะคะขูดขูดเอาก็ได้นะคะ ดูสิเนี่ยเละหมดแล้ว เนี่ยค่ะมันจะเป็นเมือกเมือกชั้นใสๆอย่างเงี้ยค่ะข้างใน เนี่ยค่ะ
ว่าอย่างนี้ดิ ขอนิดขอหน่อยขอนิดขอหน่อยขอนิดหน่อย
ถ่ายได้แต่นิ้วครู
เออหน้ามีเรื่องเลยหน้ามีเรื่อง
ในเมื่อเขาอยากเห็นชัดมากนะจะให้เขาตัดเอง
โอเค
ตัดไม่ได้เหมือนครูนะคะ นี่ครูเลือกดอกใหญ่ให้แล้วใช้ดอกตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ตรงนี้ตัดให้ได้นะคะครูจะรอดู
ไม่เข้าไม่เข้า
ได้อยู่
เอาเมือกตรงกลางไม่ได้เอาชั้นนั้น
เอาชั้นเลยนะครู
พี่ตัดดีๆนะนี่เราไปกินต่อนะ
มือล้างหรือยัง
ไม่ทันละ
ตัวมันได้
มันทะลุ
มันทะลุ
มือสั่นเลย
พี่ก็ตัดให้มันเป็นชั้นเล็กๆเลยค่ะตัดให้มันทะลุทำไม
แล้วมันใช้จริง
มันใช้เข็มเขี่ยมจะง่ายกว่าเพราะว่าเข็มมามันเล็กแล้วมันชอนได้มากกว่า
เนี่ยได้แล้ว
ทำไมหูมันเหม็นนะ
เดี๋ยวว่า
ใช้ขูดได้
แล้วเขี่ยง่ายกว่านะครู
เขี่ยง่ายกว่า
เอาไหมโอเค
รู้ยังไม่น่าจะลืมนะขนาดเนี้ย
มีการ